สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาชมวันนี้ วันนี้เจอกันนะครับบ่ายบ่ายสองโมงแล้วนะครับ วันนี้ก็ สิบสี่นาฬิกานะครับ สิบห้านาที วันนี้ก็มาลุ้นกันใหม่ครับลาวพัฒนา ช่วงนี้ก็กินยากครับ นะ ผมว่าจะเบิ้ลอยู่แต่ว่ามันไปเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนู่นนะครับ เมื่อวันจันทร์นะครับนะ ไอ เอฟ ซี เบิ้ลเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็แปดเก้าแปดเจ็ดแปดสองไม่ออก ห้าห้ากับศูนย์เก้านะครับ ชอบแปดเก้านะแปดเจ็ดแปดเก้าแปดสองวันนั้น แต่ไม่มานะครับ มาแต่ตัวท้ายเลขเก้านะวันนี้ก็หลุดไปนะครับ ตัวเด่นก็หลุดนะครับหกเจ็ดแปดไปไม่ถึงนะครับ นะไปไม่ถึงนะครับ สองสองห้าห้าศูนย์เก้านะครับ ก็มาหากันใหม่ครับ ช่วงนี้ก็ ยากหน่อยนะครับ หลุดมา งวดก่อนก็ นู่นได้ไปสามเจ็ดเจ็ดสามก็มาหลุดอีกนะครับสองงวดนะครับ ช่วงนี้ตอนเย็นก็พา เอฟ ซี นะครับ ในกลุ่มก็ได้ไปหน่อยนะครับ สามหน่อยเมื่อวานก็แตกแค่ชุดเดียวนะครับ เมื่อวานก็สี่สองสองสี่นะครับ แต่วันก่อนนั้นแตก ไปชุดเน้นนะครับเก้ากุมภานะครับ ออกชุดเน้นผมนะครับ ก็คือเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ นะครับ ออกหกเจ็ดสองหรือไม่หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งศูนย์สามนะครับวันนั้น ใครก็อยู่ในกลุ่มก็น่าจะพอได้อยู่นะบ้างนะครับนะ ได้ตอนเย็นพอได้พอได้พอได้ค่ากับข้าวค่าเบียร์ <laughs> นะ วันก่อนก็ แจกไปหกหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็แปดสองนะครับนะก็มาหลุดหนึ่งวันนะครับ แล้วก็มาเข้าต่อเนื่องนะครับสองวัน นะครับเจ็ด วันที่แปดหลุดนะครับ มาเข้าวันที่เก้านะครับ แล้วก็มาเข้าเมื่อวานชุดหนึ่งนะครับนะชุดเด่นนั้น สองห้าไปออกกาชาดก่อนนะครับ อ่ะถ้าใครชอบก็ลองไปลุ้นกันดูสำหรับ สามหน่อยนะครับ เอามาดูกันใหม่วันนี้ก็ลาวพัฒนานะมาตามหากันใหม่ครับ สูตรไม่เข้าก็หาใหม่กันนะครับ หาใหม่กันนะสูตรนี้ก็ สูตรนี้ก็หลุดไปแล้วนะครับทำครั้งแรกก็ไม่เข้าเลยก็ไม่เอาหาใหม่นะครับ หาใหม่ วันนี้มาลุ้นกันใหม่ครับ นะครับลุ้นกันใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้จับคู่จะได้อะไรบ้างนะครับช่วงนี้มันออกอะไรก็ไม่รู้ นะครับ หลักพันกับหลักหน่วยครับหาใหม่นะครับนะสูตรมันก็วนไปวนมาอยู่นี่แหละครับนะจังหวะไหนมันเข้าก็เอาสูตรนั้นนะครับจังหวะไม่เข้าก็ หากันต่อเนื่องไปนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งออกศูนย์เก้านะครับนะ สองสามสี่สามสี่กับสามเก้า สองสามสี่กับสามเก้าหกเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์กับแปดห้า สองสามสี่เจ็ดสามนะครับหนึ่งสองสามสามศูนย์ นะครับเจ็ดบวกศูนย์เจ็ดแปดเก้าศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้า แล้ววันนี้ก็มาลองลุ้นกันใหม่นะครับ จะได้ผลหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับ นะ ไอ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับในการรับชมนะครับนะคำเตือน นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับเป็นแค่แนวทางสถิติทดสอบให้ชมย้อนหลังไม่ได้ทำเพื่อหลอกลวงใครเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นขอบคุณรับชมที่ติดตามนะครับ ใครอยากทักทายก็ทักแชทเพิ่มเพื่อนได้นะครับหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหกนะครับถ้าอยากเข้ากลุ่มก็แจ้งไปนะครับนะ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ วันนี้มาดูต่อครับสูตรนี้ นะครับสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่วันนี้ จะได้ผลไหมวันนี้วันพุธนะครับ นะครับ สองสองห้า ห้าศูนย์เก้านะครับ สี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกเลขศูนย์เนี่ยมาต่อเนื่องกัน หลายงวดแล้วนะครับสังเกตดีๆนะครับเจ็ดกับศูนย์นะครับมันเกาะกันมาอยู่ตอนนี้นะครับเห็นไหม มาศูนย์ศูนย์เว้นแล้วก็ศูนย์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 นะครับ นะเว้นงวดเดียวศูนย์ ศูนย์ เว้นแล้วก็ศูนย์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 นะครับ เก้าเก้าเก้านะครับ แล้วก็มาเจ็ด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 นะครับหายไปวันนี้จะอะไรนะครับนะวันนี้จะอะไรจะอะไรมานะครับวันนี้ สองสองห้าห้าศูนย์เก้าวันนี้จะได้สี่ห้าหกนะครับ สี่ห้าหกวันนี้นะครับ ศูนย์ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดติดนะครับแล้วก็เว้น ก็นู่นนะครับนะวันนี้คอยดู จับกับอะไรสี่ห้าหกวันนี้ผมเอาเลขตัวนี้นะมาจับนะครับ สี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งนะครับวันนี้ ลองดู นะเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ชุดจับคู่ นะครับสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับ นะนอกเหนือจากนี้ก็ลองจับดูวันนี้ผมจะให้เด่นตัวเด่นคือเลข สี่กับเลขห้านะครับ สี่กับห้านะครับเด่นสี่กับห้า สำหรับหกเป็นตัวรองนะครับวันนี้เด่นสี่กับห้าครับแถวสี่กับแถวห้านะครับ นะครับสี่กับห้าวันนี้ชุดที่น่าสนใจผมให้ที่เลขนะครับ สี่เก้าเก้าสี่นะครับนะ แล้วก็ ห้าศูนย์ นะครับห้าเก้า สี่หนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ชุดนะครับนะ สี่ศูนย์ นะครับห้าหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเป็นชุดรองนะครับแต่ถ้าใครจะเอาชุดไหนเป็นชุดเต็งก็เลือกเอานะครับเผื่อจะมาวันนี้นะครับ สี่กับห้า หรือว่าจะมาชุดนี้ได้นะครับห้าศูนย์ห้าเก้าเนี่ยมันออกอยู่เนี่ย ตัวเลขมันจะออกอยู่ สลับวนกันอยู่นี่แหละสังเกตดูนะ เห็นไหม แปดศูนย์เจ็ดสามมาศูนย์สามสามศูนย์เนี่ยแต่มามันงวดนี้มันศูนย์เป็นศูนย์เก้านะครับมาตัวเดิมอยู่นะครับ วันนี้ผมก็เล็งตัวที่ติดเก้ากับศูนย์นี่นะครับ อันนี้ก็เจ็ดศูนย์ เนี่ยเจ็ดศูนย์แปดห้าก็มาแปดศูนย์อย่างเงี้ย นะ แปดเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดสามก็มาศูนย์สามอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็อยู่ในอันเนี้ย เจ็ดศูนย์ก็เจ็ดศูนย์ สามสี่สามเก้ามาตัวเดิมอยู่อีกนะครับ ศูนย์ศูนย์ อ่าศูนย์เก้าสามสองนี่ก็มาสามเก้าเก้าสามตรงนี้นะครับ มันยังอยู่ในชุดตัวเดิมๆนะวันนี้ก็เนี่ยเล็งไปเนี่ยเนี่ย นี่นะ ห้าศูนย์วันนี้ก็น่าสนใจนะมันออกศูนย์เก้าออกห้าศูนย์อีกก็ได้นะครับนี่ออกตัวนี้ ห้าศูนย์ห้าเก้าอย่างเงี้ยนะ นะครับห้าศูนย์ห้าเก้า ตัวนี้เนี่ย ศูนย์เก้าสามสองมาสามเก้า ตัวเดิมมัน สาม สามสี่สามเก้านี่ก็ตัวเดิมมาเลยนะ เจ็ดศูนย์ก็มาตัวเดิม ศูนย์แปด ศูนย์แปด ห้านี่ก็แปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดสามสามศูนย์ศูนย์สามมันค่อมไปค่อมมานี่แหละ <laughs> อันนี้ก็นี่ เอาตรงนี้ นะครับ นี่ลองดูนะ เอฟ ซี นะเผื่อจะได้เนี่ยก็มาอีกชุดหนึ่งก็ วันนี้วันพุธเลขสี่ เลขสี่จะมาไหมวันนี้ จันทร์ศุกร์ พุธ จันทร์ศุกร์พุธ จันทร์ศุกร์พุธจันทร์ศุกร์พุธ อ่ะ พุธที่แล้วออกเดี๋ยวนะไล่ดู จันทร์ศุกร์พุธอันนี้แปดศูนย์เจ็ดสามจันทร์ศุกร์พุธ จันทร์ศุกร์พุธอันนี้ สี่สามสามสี่ นะ วันนี้เผื่อสี่จะมาด้วยนะครับ สี่เก้าสี่หนึ่ง สี่ชุดนี้นะครับที่ผมสนใจนะ ถ้าดวงดีนะครับโชคมี ถ้าเกิด เอฟ ซี ไม่ชอบตามผมก็เลือกดูนะครับวันนี้จะให้เด่นเลขสี่กับเลขห้านะครับ จันทร์ศุกร์พุธ จันทร์ศุกร์พุธ นะ วันนี้ผมจะให้เด่นที่เลขสี่กับเลขห้า อันเสียวๆเลขมันอาจจะติดในกลุ่มเดิมนี่แหละนี่ดูวันนี้เหมือนคล้ายๆว่ามันจะออกลักษณะแบบ นี่ไง ติดมาแบบกลุ่มเดิมแบบเนี้ย ศูนย์ห้าศูนย์เก้า ก็เลขหกนะครับก็ติดไว้หน่อยนะเลขหกวันนี้เผื่อมันหลุดไปนู่น นะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับมันเบิ้ลเนี่ยเบิ้ลเบิ้ลไปแล้วห้าห้าอันนี้น่าจะเบิ้ลต่อไม่น่าจะเบิ้ลต่อมั้ง ก็ระวังอยู่นะวันจันทร์เนี่ยระวังผมว่ามันไม่เบิ้ลนานแล้วมันอาจจะเบิ้ลแต่ว่าที่ให้ เอฟ ซี ไปมันดันไปเบิ้ลเจ็ดเจ็ดมันออกห้าห้า นะ ให้เบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับมันออกห้าห้า นะครับ เก้าสี่ห้าหก สี่กับห้าวันนี้คอยลุ้นดู ตัวเด่นนะครับสายรูดสี่ กับห้า นะ เผื่อจะโชคดีครับ แต่เก้ามันมามันชอบไหลนะจากเก้าเนี่ย เก้ามันมามันก็ชอบไหลนะเก้าเก้าเก้าเนี่ยมาแล้วมันชอบไหลมาเลยนี่ นะ ออกสามเก้าออกสามเก้าอีกนะครับ แต่คงจะไม่เป็นศูนย์เก้าตัวเดิมหรอกถ้าออกก็ยอม <laughs> ถ้าออกตัวเดิมก็ยอม แต่วันนี้ของก็ติดเก้าไว้อยู่ก็จะมี สี่เก้าห้าเก้านะครับสี่เก้าห้าเก้าเลขนี้ไปใส่เลขเก้าไว้นะครับ อืม ขอบพระคุณนะครับ ก็มาลุ้นกันดูตอนเย็น นะครับรัฐบาลไทยก็ ชุดสองตัวล่างก็ฝาก เอฟ ซี นะครับไป ลองดูเที่ยวนี้ก็ปรับสูตรปรับอะไรกันใหม่จะปังไหมนะครับสองตัว เที่ยวนี้ก็ได้เด่นหกวันเน้นไปที่หกสองกับหกสามนะครับตัวแรกหกหนึ่งนะผมมาดูแล้วว่า สูตร สูตรอีก ตัวนี้มันน่าจะเข้าสักตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยดูตัวเลขตัวเลขเนี่ยนะครับมันน่าจะมาสักตัวหนึ่งไม่สองก็สามผมเล็งอยู่เนี่ยนะ แต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้มันจะมาที่หลักหน่วยไหม นะครับสองสามสี่ออกหกสองสองสามอ่าสองสามสี่ออกศูนย์สองนะครับ วันนี้ก็ได้สองสามสี่มันจะมาสองกับสามเห็นไหมอยู่ตัวข้างหน้านี่ นี่ ตัวข้างหน้าก็เลยให้ไปที่ ตัวเด่นถ้ามาก็จะเป็นหกสองหกสามครับ นะ เน้นไปสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่าง อ่ะขอบพระคุณครับขอให้โชคดีนะครับสำหรับตอนเย็นนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในกลุ่มก็รอลุ้น สามหน่อยว่าจะได้อะไรผมจะส่งให้สักพักหนึ่งนี่แหละ จังหวะดีก็เข้าชุดเน้นไป อ่าหน่อยมันก็ดีหน่อยมันมันมีสามหน่อยมันก็ บางครั้งมันก็เข้าแต่วันเลยนะเข้าเป็นหน่อยพิเศษก่อนเลยนะครับหน่อยพิเศษหน่อยปกตินะครับ สวัสดีโชคดีครับสวัสดีครับ